ฟังเพลงภาษาอังกฤษไปเยอะแล้ว ก็จะมาฟังเพลงภาษาอังกฤษต่อ แต่เคยฟังต้นร้องเพลงภาษาอังกฤษคู่กับนัทไหม ไม่เคยใช่ไหมล่ะ
เออพี่เพลงเครียดที่สุดของพี่ผ่านไปแล้วมาถึงเพลงเครียดที่สุดของต้นบ้างนะฮะหัวพี่เพลงตะกี้ร้องง่ายจะตายต้นร้องได้พี่อะไรรู้ไหมครับ
อะไร
She may be the best อ่ะพอเถอะ
โอ้ย
มันเป็นมุกของที่ต้องเล่นในบ้านนั่นเองนะฮะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเพลงนี้ต้องขอมี prop นะฮะ
คือ
ไหนๆวันเกิดพี่นัททันทีนะครับ
เขากลับมาจากอเมริกานานแล้วนะครับอาจจะลืมภาษาอังกฤษไปบ้างนะครับก็ให้อภัยหน่อยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องก็เรียนนอกเมืองมานานครับพี่วันเกิดพี่นัททันทีนะครับต้นก็ไม่อยากทำให้มันผิดพลาดใช่ไหมครับอ่าเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดอ่าแล้วก็เลยนิดนึงเราก็เลยต้องขอ
แก้ตัวเก่งจริงเนาะ
เสริมสร้างความมั่นใจตัวเองเล็กน้อยไม่ว่ากันนะฮะวันนี้เราชิลอยู่แล้ว
เออเพลงนี้เป็นเพลงแบบหลายหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเพลง
ต้องคนที่มีอายุนิดหน่อยอาจจะเข้าใจความหมายของมัน ไม่ไม่แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่ความหมายดีมากนะครับเกี่ยวกับความทรงจำ
ใช่แล้ว
อ่า
ความทรงจำภาษาอังกฤษว่าอะไรครับพี่
ว่าอะไรอ่ะ
Memory อ่า
Memory เลยนะ
Memory stick ด้วย
Memory เลย
Memory stick นะครับอ่าอันนั้นคือหน่วยความ
เอาเพลง Memory Stick ที่ต้นจะร้องใช่ไหมครับเอาเชิญเลยครับ Memory Stick
จำไม่เกี่ยว อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ เพลง Memory นะครับผมอ่าเรามาฟังกันเลยดีกว่าเราก็ขอกลางเนื้อเลยดีกว่าด้วย
อ่า เพลงแนวนี้นะกับต้นยังไม่เคยร้องด้วยกันนะครับ
ต้องครับเพราะต้นก็ไม่เคยร้องที่ไหนและไม่คิดจะร้องด้วย
ขอ
แต่วันนี้เป็นวันพิเศษทั้งทีเราต้องเอาสักหน่อยแล้วกันอ่ะ
ขอร้องเพลงนี้ให้กับความทรงจำที่ดีที่ผ่านมาทั้งหลายและความทรงจำที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไปนะครับ
มาเลยครับพี่ ถูกต้องครับผม
อันโซโซ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมิวสิกครับผม
Midnight, not a sound from the pavement. Has the moon lost her memory? She is smiling away. In the lamplight, the withered leaves collect at my feet, and the wind begins to moan. Memory, all alone in the moonlight, I can smile at the old days. Life was beautiful then. I Remember the time I knew what happiness was. Let the memory live again. Every street seems to beat a fatalistic warning. Someone murders and a street light gutter, and soon it will be morning.
Daylight, I must wait for the sunrise. I must think of a new life,
and I mustn't give in. When the dawn comes, tonight will be a memory too.
เมื่อกี้ไม่ดูเนื้อด้วย
And a new life will begin. Smoky days, still cold smell of morning. The street lamp dies on, another night is over, another day is dawning. Touch me, it's sorry to leave me all alone with my memory of my days in the sun. If you touch me, you'll understand what happiness is. Look, a new day has begun.
เชื่อว่า
ขอบคุณมาก
จะเป็นความทรงจำที่ดีของทุกคนแน่นอนนะครับที่ได้ฟังสำเนียงอันเลิศของ <laughs> ต้อลนะครับในเพลงบรอดเวย์เพลงนี้นะครับ
โล่งมากโล่งมาก ผ่านไปแล้วพี่โอ้โห ตื่นเต้นมากนะครับอยากบอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอะไรนะครับ สุดยอดใช่ไหมครับโอ้ยขอบคุณมากครับผม แล้วอยากกินอะไรบอกนะ <laughs> โอเคเพลงต่อไปเพลงอะไรครับพี่
เพลงต่อไป เพราะเพลงนี้ต้องเล่าเล่าเรื่องหน่อย
โอเคอ่ะเราต้องขอเดินชมนกชมไม้บ้างแล้วกันนะฮะ